ก็ ลองเปิดดูกล้อง 360 องศานะครับ กล้อง 360 องศาตัวนี้เปิดทำงานได้นะครับ แต่ว่าความเร็วต้องวิ่งไม่เกิน 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พอเกิน 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตัดไปเลย นะครับ แต่ว่าเราก็ยังสามารถดูได้อยู่นะ ตอนนี้ความเร็ว 50 ถ้าเราอยากดูที่กล้องเรากดไปเลยครับ ที่รูปกล้อง นี่มันก็จะเป็นเห็นด้านข้างนะครับ ซ้ายขวา เป็นประมาณจากกระจกมองข้างอะครับ ก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยนะตอนนี้เราวิ่ง อันนี้คือความเร็ว 60 นะ แต่ว่ายังดูกล้องได้อยู่เลย กล้องมองรอบคันไม่ได้มีประโยชน์แค่ตอนเข้าเกียร์ถอยนะ อันนี้เราขับอยู่เรายัง ดูได้เลยนะครับ อันนี้ให้ดูทดสอบกล้องเห็นไหม ก็จะเห็นด้านข้างซ้ายขวาว่าเฮ้ยเราขับออกนอกเลนเปล่าเราชิดเนี่ยเราทับเส้นแล้วเนี่ยเราทับเส้นแล้วเห็นไหม มันก็จะเห็นโชว์เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าครับเวลอสพรีเมียมราคา 875,000 บาทนะครับ อันนี้คือแบบเราจะเปิดตลอดก็ได้นะถ้าเราแบบว่างๆเราอยากดูเส้นเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดไปเลยเพราะว่าอันนี้ผมก็ลองทดสอบแล้วว่าเฮ้ยมันเปิดมาได้ไกลเลย นะครับต่อให้ความเร็ว 80 100เมื่อกี้มันก็เห็นนะแต่ว่าจะเห็นแค่มุมด้านข้างเท่านั้นนะครับ นอกจากว่าความเร็วต่ำกว่า 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็จะปรับเป็นกล้องมองรอบคันให้นะครับ แบบเมื่อกี้ที่ผมแจ้งตอนแรกต้นคลิปไปนะครับ โอเควันนี้ BeerPunPro ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ